ดังมากๆมากที่สุด
อย่าเล่นอย่าเล่นนะอย่าเล่นนะ พี่เดี๋ยวเขา
เขาไปถามจริงด้วย
ขอ
คอยฟังนะคอยฟังพี่หนุ่มจะบอกรักบอกจริงหน่อย
เช็คคำถาม
คอยตอบนะถ้าดีแล้วก็ตอบ
เจ้าสาว
เปิดประตูยัง เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ถามเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ยอมมา
โอเคนะ อ่ะครับบอกรักได้เลยครับรักแค่ไหน ใส่แค่นั้นครับ
จัดหนัก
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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผ่าน สูดลมหายใจก่อน รักน้อง Ying ที่สุดในโลกเลย
ได้ยินไหมครับเจ้า
โอ้
ยินไหมครับ
สาว
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
ไม่ได้ยินครับ เพราะงี้เจ้าสาวไม่ได้แคะหูครับ นะฮะตึงนิดนึง
รักน้อง Ying ที่สุดในโลกเลย
โอ้โห ตบมือหน่อย ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ยังเปิดไม่ได้ครับ
ขอบคุณ โอเคขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้กั้นที่กั้นมาเนี่ยตั้งแต่เป็นเถ้าแก่มาเยอะเนี่ยวันเนี้ยคนที่กั้นเนี่ย คือบอกจริงๆนะทั้งสวยทั้งหล่อที่สุดของในงานที่ของ ที่ไปมาเลย
อ๋อครับ
ยังไงขอบคุณมากครับผม
ครับผม
โอ้โหดูซองใหญ่เลยอันดับก่อนคู่หนึ่ง